พี่กายพร้อมยัง
พร้อมแล้วครับ
พร้อมแล้วครับเหรอ
พี่กายจะไปไหน
วันนี้เราจะไปไหนกัน
เราจะไปหาพี่แฮวครับ
หาพี่แฟน
ไปหาทำไมไปเล่นอะไร
ไปเล่นไปนั่งเล่นน้ำครับ
ไอ้เบนเราวันนี้เราจะไป ที่ สะพานเทพสุดาใช่ไหม เราจะไปหาคอนเทนต์กันไปหาพี่กาย ดูของเราไปขึ้นรถ เตรียมตัวแล้วครับ
ไปแล้วครับ
นี่ ของที่เราเตรียมไปปิกนิก บ้านรถ โอเคไป พี่กายไหน ดูรถสิ บ้านรถเป็นแบบไหน
เราไปไหน
รถสี่ประตูข้างหลังนั่งไม่ได้นอนได้อย่างเดียวใช่ไหม
ใช่แล้วครับ
ใช่แล้วครับ ดูน้องกัน มานอนข้างหลังเลยกับพี่กาย
ไม่อยากมันเปิด
ไม่ต้องเปิด ไม่ต้องเปิดเดี๋ยวจะไปแล้ว เราพร้อมยัง
พร้อมแล้วครับ
พร้อมที่จะลุยยังครับ ครอบครัวกันต์กายเดอะแฟมิลี่ ไป let's go นิทรรศการลงปลาครับหว่านแห เต็มเลย เต็มหนองเลย เอาละครับผมตรงนี้เรามาถึงสะพานเทพสุดาแล้วครับผมถ่ายไป สะพานเทพสุดาสะพานที่เป็น สะพานข้ามแม่น้ำจืด ที่ยาวที่สุดในประเทศไทยนะครับผม ประมาณ 2,040 เมตรใช่ไหมหรือไม่ก็2 กิโล สะพานเทพสุดาเดี๋ยวเราไปชมวิวข้างบนครับเดี๋ยวเราไปลองชมวิวข้างบนกัน สะพานข้ามแม่น้ำจืดนะ2 กิโล พี่แพนอยู่ฝั่งไหนเนาะครอบครัวช่างวินัยอ่ะ พี่แพนเดอะแฟมิลี่อยู่ฝั่งไหนนู่นฝั่งนู่นเห็นไหมครับ แพนเข้าไปที่แพนเข้าไปที่นู่นซูมเข้าไปที่ตรงนู้นอ่ะ นู่นข้างๆแพนู่น เดี๋ยวเราจะไปมุมนู้นกัน มันจอดรถบนสะพานไม่ได้นะถ้าจอดได้จะจอดถ่ายวิวให้อยู่นะครับ
ก็เดิน
มันจอดบนสะพานไม่ได้มันต้องเดินขึ้นมา ตอนนี้เราอยู่บนสะพานแล้วนะ เดี๋ยว มีบรรยากาศฝนจะตก รับรองฝนตกแน่นอน ทั้งกันไม่ต้องทำหน้างง บรรยากาศแบบนี้ฝนตกแน่นอน มืดมาแล้วครับ โอ้ฝั่ง ตรงนู้นแหมทำไมคนเยอะจังเลยตกปลาบอก ตกปลาหรือทำอะไรอ่ะ ไหนเนาะ ใส่นอเต็นขึ้นมาทางไหนเนาะ เพราะอะไรจะมี เรียพร้อมเลยนะข้างหลังรถน่ะ เรียไอ้ตาป่ะน่ะ
น่าจะใช่ว่าหน้าตาก็เอาเรือมา
เขาลงทางไหนทำไมลงทางนี้ ทำอะไรครับ
เรามาถึง FC แล้ว
มาถึงน้องแพนเดอะแฟมิลี่แล้วครับ ทำอะไรครับ <laughs> น้องแพน
พี่ขาน้องไก่เหรอคะ
หลับ
อ๋อ
แล้ว หลับอยู่บนรถ ได้ปลายังเนี่ย
ได้แต่ปลาเล็ก
เอา ได้ปลายังแน่ปลาขาวปลาตะเพียน ฝนมาตกวะ
เศร้านี่แล้ว
เศร้าแล้ววะ
เอาล่มมาว่ากันเลย
อ้าว
ตอนนี้ฝนเข้ามาน่ะ
อ้าว มันหลับหรือว่ามัน <laughs> มันหลับหรือว่ามันเป็นอะไรนะ <laughs> หัวทิ่มเลย กินอะไร ตอนนี้ฝนตกใช่ไหม ไปไหนไม่ได้เลย
วันนี้เรามาเล่นน้ำอยู่สะพานเทพสุดากันค่ะ อยู่จังหวัดกาฬสินธุ์ ใช่แล้วเรามาตกปลาด้วย โอ้โห ตอนนี้น้ำเข้าตาแล้วค่ะ ให้ทำยังไงเอ่ย ถ้าน้ำเข้าตา เอามือเช็ดหน้าออกสิ โอเค
เอาจับมือแช่จับ
นี่ค่ะผลงานปลา ปลาตายหมดแล้ว
ตายหมดแล้วเหรอ
มีตัวใหญ่
โอ้โห ปลาตายหมดเลยอ่ะ ได้แล้วตัวนึงอ่ะ เอาไปใส่ไว้ตายเลย แล้วดิ้น ตายแล้ว ไปด้วยกันต่อค่ะ
นี่น้องกายกับพี่แพงมันจะไปพายเรือกับลุงโตนนะคะ ตอนนี้เราอยู่สะพานเทพสุดาค่ะ Let's go ไปเลยค่ะ นั่งชมบรรยากาศนะคะ ดูคนตกปลา ดูเขาหว่านแห บรรยากาศตอนนี้ก็ประมาณ 3-4 โมงเย็นได้ค่ะ เด็กๆบ๊ายบายหน่อย ตอนนี้เราก็ได้ปลาแล้วนะคะ เราก็เอามาคั่วกัน เราจะเอาไปทอดกรอบ ดูปลาตะเพียนไข่ด้วยแหละ ไข่เต็มท้องเลย โอ้โห ดู
ขอชูชีพ
ใส่ได้ไหม ใส่ได้ไหม โอ้ยของพ่อมันอันใหญ่ รูดซิปสิรูดซิปรูดซิป
เออรู้สึก ของพ่อจะมันอันใด
ทำไมทำหน้าอย่างนั้น <laughs> เบ่ง เบ่งอึ้งเหรอ ผมก็รัก ถามกันทำไมทำหน้าแบบนั้น นั่งชิวครับ ตกปลาวันนี้ กันไว้บนเรือเลยแล้วก็พายไปเองเลย
ไม่ต้องแปลกใจนะคะ ว่าคนพายเรือทำไมหน้าตาเหมือนพ่อมัน <laughs> เป็นพี่กับน้องกัน <laughs> อันนี้คือลุงสกายค่ะ สกายลุงชื่ออะไร ไม่ลุงชื่ออะไรลุงอะ อ๋อลุงโตดครับพ่อชื่ออะไร อ๋อ <laughs> ลุงโตดกับพ่อเตี้ยใครหล่อกว่ากัน
สองครับพ่อจ้า
แมลงปอเยอะแยะเลยค่ะ ตอนนี้ประมาณ5 โมงกว่า นี่นะคะ รถในตำนานพีรพัฒน์แอร์ค่ะ เจอที่ไหนทักได้นะคะ
พร้อมกัน สกาย วันนี้แสงจะหมดวันแล้วอ้าว แสงจะหมดวันแล้วครับวันนี้ ขอตัวลาไปก่อนสกาย ลองฝากช่องดิ
ตัดตะไคร้นะคะ
สับตะไคร้ด้วยครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กดสับตะไคร้ให้
ไม่ใช่พี่เตี๋ย
กันกายเดอะแฟมิลี่ด้วยนะครับ บ๊ายบายเร็ว น้องกันบ๊ายบายเร็ว
ทำได้ไหวไม่เป็น